เจอกันอีกแล้วครับผมกับทางร้านของเรานะครับขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 รุ่นเดียวเท่านั้น และก็กางเกงที่ร้านเรานำมาขายเนี่ยครับจะเป็นกางเกงที่คัดเกรดมาแล้วนะครับ เป็นกางเกงที่คัดสภาพมาแล้วนะครับ เป็นเกรด AA นะครับ เป็นหัวผ้ามาขายนะครับ ไม่ได้เอาผ้ารวมๆมาขายนะครับ ผมเนี่ยนะครับ ให้ดูนะครับกางเกงของเรานะครับ สวยๆเข้มๆเสมือนใหม่อย่างตัวนี้เสมือนใหม่เลยนะครับ ลูกค้าทุกคนเนี่ยนะครับ ขนาดตามป้ายกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้ครับ ขนาดตามป้าย W 34 L 32 นั่นเองนะครับนี่นะครับ สีกางเกงสวยๆ สีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นแน่นอนครับผม มาดูขนาดวัดจริงกางเกงตัวนี้นะฮะ ขนาดวัดจริงกางเกงตัวนี้ เอว 33 ยาวทั้งตัว 40.5 ปลายขา 8.2 นะครับ ราคา 1,550 บาทนะฮะ ราคา 1,550 บาท เป็นงานเม็กซิโก ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับทางแอดมินผมก่อนนะครับ ก่อนผมแนะนำว่าก่อนที่จะสั่งซื้อของสินค้าออนไลน์เนี่ยนะครับ ต้องดูรูปภาพให้ชัดเจน สงสัยตรงไหนขอดูให้หมดก่อนนะครับ ก่อนที่จะสั่งซื้อทางร้านผมนะครับ มีรับประกันหลังการขายนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมขอใช้ดุลพินิจของผมนะครับ ตัดสินว่าจริงไหมสมควรไหมสมเหตุสมผลไหมนะครับ ทางร้านเรามีรับประกันหลังการขายให้กับลูกค้านะครับ ถ้าผมเห็นว่าโอเคเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ผมก็จะให้เปลี่ยนใหม่ได้นะครับ แต่ทางร้านเราไม่มีนโยบายโอนเงินคืนนะครับ ผมกางเกงตัวนี้นะครับย้ำอีกทีขนาดวัดจริงเอว 33 ยาวทั้งตัว 40.5 ปลายขา 8.2 เมดอิน Mexico ราคา 1,550 บาทนะครับ ราคา 1,550 บาทครับกางเกงตัวนี้ สภาพสวยๆเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดด้านในนะฮะรายละเอียดด้านในนะครับ กระเป๋าด้านในซ้ายจะสกรีนฉลอง100 ปีครับผม ตัวนี้จะสกรีนฉลอง100 ปีนะครับ แล้วก็จะมีเป็นป้ายแคร์หนึ่งใบนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นรูปป้ายแคร์หนึ่งใบครับผมอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ด้านในซ้ายครับผม ด้านในซ้ายจะเป็นป้ายเลสแบตหรือว่าป้ายเลสแบตแล้วก็จะเป็นป้ายแคร์บอกรายละเอียดต่างๆอยู่ในใบนี้ด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับ ที่กางเกงตัวนี้นะฮะสภาพเหมือนใหม่ครับกางเกงตัวนี้นะครับ ตรงไซส์ท่านไหนนะครับ ติดต่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับทางแอดมินผมได้เลยที่เบอร์โทร 0961519525 นะครับ ทางร้านเรามีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการเดี๋ยวผมให้ดูปลายขานะครับ งานปลายขาจะเป็นปลายขาเดิมนะฮะแต่เป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะครับ ทุกคนตำหนิตามภาพนะครับตำหนิตามภาพครับผมเป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะฮะเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูตะเข็บด้านในหน่อยหนึ่งนะฮะตะเข็บด้านในเป็นริมโพ้งสวยๆนะครับเส้นด้ายสีขาวนะครับ สวยแจ่มเลยฮะตัวนี้เห็นไหมฮะจะเป็นริมโพ้งสีขาวนะครับเส้นด้ายตัวนี้ตัดออกได้นะครับอย่าลืมนะครับลูกค้าท่านไหน สนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับทางแอดมินผมได้ที่เบอร์โทร 0961519525 จะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการยินดีให้บริการครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่กลับมาอุดหนุนร้านเราอีกเป็นประจำที่ได้เป็นลูกค้าประจำกันนะครับ หวังว่าคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ